ครม.เหรอ
ที่คอรมอไม่ใช่เหรอที่มีมติถอนชื่ออาจารย์ด็อกเตอร์อะไรออกคนหนึ่ง
ไม่รู้
นะผมว่าอันเนี้ยวันนี้ประเทศไทยเรามีหลักสูตรแบบแนวนี้เยอะมากเลยแล้วหลักสูตรแนวนี้เนี่ยบางทีนะ ก็ดูหมิ่นเหม่สุ่มเสี่ยงมากเลยกับ มันเหมือนกับ ชื่อมันโครงการมันดีวัตถุประสงค์มันดีแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันกลายเป็นว่าเอาคนที่มีอำนาจคนมีตังค์มาอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันเนี่ย อีกคนนึงไม่มี ไม่มีอำนาจแต่มีตังค์ไอ้คนนึงมีตังค์แต่ไม่มีอำนาจก็เลยมาแบ่งจัดสรรผลประโยชน์แล้วก็นำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชัน
เพื่อความเพื่อความสุขของเรา
อืมดังนั้นพี่พี่ลองมองด้วยว่าไอ้ไหนลองพูดถึงหลักสูตรนี้สักรอบนี้ว่า ควรจะมีอยู่หรือควรจะยกเลิกหรือว่าปัญหามันคืออะไรกันแน่มันมีที่มาที่ไปยังไงพี่
คือ คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย เราก็มีแค่เวียงวังคังนา
ครับ
ก็มีสี่หน่วยงานใหญ่เวียงวังคังนา
อืม
นะฮะเอ่อทั้งก็โอเคคงเข้าใจตามศัพท์นะมันตรงๆนะ
ครับเวียง
คลังนาเวียงวังนะเวียงก็เมือง
เวียงนี่คืออะไรเวียง ครับ
วังก็คือ
วัง
เอ่อผู้นำ
ครับ
นะคลังนาก็จบตามนั้น
ครับ
มาถึงก็มาพอมาเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็แบ่งออกเป็นกระทรวงกระทรวงเยอะแยะไปหมด
ครับ
โดยแต่โดยเจตนารมณ์เนี่ย การสร้างกระทรวงนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้ข้าราชการเนี่ยเขาคานกันนะคานอำนาจซึ่งกันและกัน
อืม
เป็นต้นว่า ถ้าเราทำผิดกฎหมายปั้งตำรวจก็จับเราก่อน นะ
ครับ
ตำรวจจับเราก็ต้องมีขั้นขั้นตอนว่าไปถึง เอ่อตามลำดับว่าจาก จากลงบันทึกประจำวันไปสารวัตรไปรองผู้กำกับผู้กำกับผู้การอะไรก็ตามแต่แล้วก็สั่งฟ้อง
ครับ
เอ่อไปที่อัยการ อัยการก็จะดูว่าที่ฟ้องมาเนี่ยมันถูกต้องไหม มันพอควรไหมมันถูกไหมมีการกลั่นแกล้งไหม
ครับ
มีกรณีได้เสียยังไงหรือไม่ให้ความเป็นธรรมกับ จำเลยอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
เมื่อตำรวจฟ้องอัยการเห็นว่าฟ้องถูกน่าฟ้องก็ฟ้องต่อไป ศาลก็รับมาแล้วก็ไต่สวนจะรับฟ้องไหม
ครับ
เอ่อตกลงเนี่ยคนที่ถูกฟ้องเนี่ยจะมีความ จะมีขั้นตอนในการที่ว่าได้รับความเป็นธรรมเนี่ยสามสี่ชั้น นะฮะ
อืม
จากอัยการไปตำรวจฟ้องไม่ฟ้องว่าฟ้องไปแล้วก็ยังมีศาลอีกสามศาลนะ
อืม
ถึงฎีกา เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ออำนาจที่คานกันเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับผู้ถูกผู้อยู่ใต้ปกครอง
ครับ
นะผู้อยู่ใต้ปกครองก็คือชาวบ้านธรรมดาซึ่งมีจำนวนมหาศาลเนี่ย แต่หลังจากที่ เอ่อมีการรวมกลุ่มกันมาไอการรวมกลุ่มข้าราชการเข้ามาเนี่ยเริ่มต้นที่กองทัพก่อน
ครับ
นะเป็นวปอวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
อืม
เพื่อให้ทหารหน่วยหน่วยบู๊หน่วยบุญเนี่ย แล้วก็ได้รู้จักกำลังและอาวุธสัญญานุภาพความแปลกใหม่ทางการสงคราม
อืม
นะ เพื่อให้สามารถจะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในการจะสั่งการอำนวยการรบอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม
ก็วัตถุประสงค์อันแรกก็เพื่อใช้ในในเฉพาะข้าราชการกับข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการทหาร
อืม
แต่พอมายุคหนึ่งก็มีคนหัวใสว่า ทหารมันก็มีอำนาจอยู่แค่นี้
อืม
แต่นั้นถ้าเผื่อจะไปสั่งการอะไรอะไรมันมันก็ไม่เกิด คือนักรบกับนักรบคุยกันมันก็ไม่เกิดเงินเกิดทองของกันเถอะ
อืม
ใช่ไหม ก็เลยเออเอาข้าราชการส่วนอื่นมาดีกว่า
ครับ
ก็เลยมีข้าราชการพลเรือนเข้ามา
อืม
เป็นวปลก็มีมาเข้ามา พอจนพอเยินมาอีกระยะหนึ่งข้าราชการเข้ามาก็มาทั้งอัยการมาทั้งใครต่อใครก็มาเปิดเป็นวิมาเรียนกับพ่อกับทหาร
อืม
เลยมาอีกนิดนึงเอไปไม่พอไปข้าราชการก็กินเงินเดือนทหารก็กินเงินเดือน
อืม
ไอ้คนกินเงินเดือนมานั่งคุยกันมันก็ไม่เกิดมรรคผลอะไร
อืม
ก็เอางี้ดีกว่า เอาพ่อเอาพ่อค้าเข้ามาเลยมาเอาเลยตอนนี้พ่อค้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
การค้าขายการทำหากินของพ่อค้าเนี่ย มันต้องถูกรัฐเนี่ยดูแลไม่ให้เอาไม่ให้เอาเปรียบ
อืม
ไม่ให้การแกล้งไม่ให้โกงกับประชาชนซึ่งเป็นผู้เสพ
ครับ
แต่นี้พอพ่อค้าเข้ามาเสร็จก็มารู้จักนายทหาร รู้จักอัยการรู้จักใครต่อใครอีกเยอะแยะ
ครับ
แล้วก็นั่งกินนอนกันอยู่นอนกินกันอยู่เจอกันทุกวันทุกวันเนี่ยปีหนึ่ง
อืม
แล้วพอเสร็จหลักสูตรเสร็จก็ต้องมีการออกไปต่างประเทศต่างจังหวัดไปคลุกคลีตีโมกันอีก
อืม
นะบ่ายมาวันหนึ่งพอบ่ายมาไปนั่นปั๊บวันพุธเล่นกีฬาก็ไปเล่นกอล์ฟ พ่อค้าก็เป็นคนซื้อตั๋ว ข้าราชการก็เป็นคนเล่นอะไรมันก็เกิดความผูกพันกลายเป็นคนใกล้ชิดกัน
ครับ
อำนาจในการคานกันเนี่ยตามกฎหมายตามเจตนารมณ์ของการมีข้าราชการมีกระทรวงทบวงกรมมันก็เพี้ยน ก็กลายเป็นกลุ่ม
อืม
นะแล้วก็ยิ่งไปกำหนดว่าตั้งแต่อายุห้าสิบห้าถึงหกสิบเท่านั้น
อืม
ที่จะมาเรียนได้ก็กลายเป็นว่าคนอายุห้าสิบห้าก็ต้องเป็นใหญ่สุดในในหน่วยงานนั้นแล้วหรือกำลังจะรอเป็นใหญ่
ครับ
เพราะว่าเกษียณหกสิบเนี่ย
อืม
ก็คนที่มีอำนาจทั้งหลาย ในทหารก็ห้าสิบห้าห้าหกสิบนี่ก็ผู้บัญชาการผู้การตำรวจก็ต้องระดับเร็วที่สุดตำรวจก็ต้องเป็นคนคุมจังหวัดอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ทั้งหมดมาก็เป็นการร่วมวงกัน กลมเกลียวกันกลมกลืนกันทีนี้อะไรเกิดขึ้น
ช่วยเหลือกัน
การระบบอุปถัมภ์ก็เกิดเพราะคนมันรู้จักกันเนี่ยอย่างผมเป็นพ่อค้า มาเป็นเอ่อ อธิบดีกรมการค้าภายในภายนอกต่างประเทศอะไรก็ตามแต่
อืม ครับ
หรือเอ่อผมเป็นผู้รับเหมา คุณเป็นอธิบดีกรมทาง
โอ้ก็สบายเลย
คุณก็บอกเฮ้ยมันมีงบบนตรงไว้ตรงนี้ไว้สี่พันล้านกำลังจะออกมาเนี่ยจากถนนจากนี่ไปนี่ให้เด็ด เองมีพวกหรือเองทำได้ไหมวะผมบอกโอ้ยสบายครับ
อืม
อ้าวผมบอกสบายผมต้องได้งานนี้ไป
ครับ
แต่นี้ผมก็ไปบอกมาบอกอ้าว ถ้าผมจะได้งานเนี่ย ที โอ อาร์ ต้องออกมาแบบที่ผมทำได้นะ
อืม
ถ้าเอามาแบบที่ผมทำไม่ได้เนี่ย มันก็คนอื่นมาแย่งไป
อืม
มาก็ไปบอกลูกน้องบอกเอาไปคุยกับเผด็จซะนะเผด็จก็เอาไงเอ่อ ต้องใช้ยังไงต้องทำถนนแบบไหนพี่เขามีอุปกรณ์แบบไหนมาใช้แบบไหนพี่เขาจะขวางกันเพราะมันต้องมีการบีดกันมีการแข่งขันมีการประกวดราคา
อืมอืม
แต่นี่เอื้อผมมาทางผมเนี่ย เอาผมเป็นบริษัทที่อยู่ทาง ภาคเหนือ ก็อาจจะใช้ว่าต้องเป็นแรงงานในท้องถิ่นนะ
อืม
ไม่ได้นะอะไรก็อะไรก็ตามแต่เสร็จแล้วผมก็ได้งานนี้ไป
อืม
ก็เจือสมไป
อืม
ก็แบบนี้ นะเพราะนั้นเนี่ย ตั้งแต่เริ่มมีการเป็นคณะขึ้นมาเรื่อยๆเป็นกลุ่มก้อนเนี่ย สิ่งที่เจริญเติบโตอย่างมากมายเนี่ยมันก็คือการคอร์รัปชันไง
ครับ
คอร์รัปชันจากที่เราเคยเป็นระดับที่ เอ่อยี่สิบสามสิบสี่สิบของโลกนะก็กลายเป็นร้อยกว่าไอ้ร้อยกว่านี่ร้อยทางเร็วนะ
อืม ครับ
หมายถึงว่า
ตำแหน่ง
ตำแหน่งคือมันมีมากมายเกินหลักร้อยอ่ะ
ครับ
เราก็เจริญทางนี้ไง ผู้รับเหมาก็ร่ำรวยขึ้นมา เฉพาะคนเฉพาะกลุ่มที่เข้าไปยึดโยงกับสถาบันข้าราชการต่างๆได้
อืม ครับ
ความเจริญรุ่งเรืองมันก็กลายเป็นว่ากลุ่มก้อนพวกนี้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็จะเติบโตพร้อมกันอีหมีพี่มันพร้อมกันเกษียณพร้อมกัน
ครับ
แล้วก็ยังฝากถึงลูกถึงหลานอีก นะไอ้พ่อไปแล้วลูกเรียนต่อ
อืม
พ่อเป็นอธิบดีลูกก็ไต่ขึ้นมาพ่อค้าก็ไปหนุน เอาเอาคนนี้ขึ้นตรงนี้เอาคนนี้ขึ้นตรงนี้คนนี้วันนี้กระทรวงทบวงกรมทั้งหลายแหละเนี่ย ข้าราชการระดับอธิบดีก็ดีเป็นปลัดก็ดีทุกคนจะมีความใกล้ชิดผูกพันกับบริษัทยักษ์
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นเลยทุกวันนี้ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็คือ การอุปถัมภ์ซึ่งกันและกัน
อืม
นะไม่มีแล้วไม่มีเรื่องของการเป็นขั้นตอนที่จะดูแลรักษาป้องกันให้เราแล้วไม่มี อย่างกรณีอ้าว เอาอย่าง ง่ายๆเอาเลย ยกตัวอย่าง นะ เอ่อ ส่วนราชการส่วนหนึ่ง เอ่อหากินอยู่กับแรงงาน
ครับ
หากินอยู่กับแรงงานนะแรงงานจัดจ้างจัดซื้ออะไรเนี่ยนะ
ครับ อ่า
ก็ออกสเปคมาเลยว่า ให้บริษัทที่จะเข้ามาประมูลงานทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ไปออกแบบเสื้อมา เสื้อของพนักงาน
อืม
เอ่อถ้ามีห้าบริษัทก็ไปทำมาห้าชุด
อ่า
นะถ้าเขาจะเลือก เขาเห็นว่าชุดไหนดีเขาก็จะเลือกบริษัทนั้น
อืม
เอาชุดของของคนนั้น
อืม
แต่เขาให้ราคาของการเลือก
คะแนน
เขาจะเลือกคะแนนเนี่ย รวมแล้วเนี่ยยี่สิบบวกสิบกลายเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์ในในร้อยเปอร์เซ็นต์
สูงสูง อืม
อันนี้ก็เป็นการล็อกสเปคที่น่าเกลียดมาก
อืม
คือคุณคุณจะเป็นออกแบบสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีฟ้าสีเขียว
ครับ
ข้าราชการบอกเอาสีเขียว
เออ
จบ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นความพอใจที่จะให้คะแนนสามสิบคะแนนเนี่ยกับใครก็ได้
อืม
อันนี้แน่นอนเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นการล็อกสเปคที่เรียกว่า พิสดารมาก
อืม
อัจฉริยะเลย อัจฉริยะเลยผมไม่บอกว่าหน่วยในหน่วยงานไหนนะแต่ผมอยากให้ปปชก็ดี
อืม
ให้ศาลปกครองก็ดี
อืม
ให้ใครต่อใครเนี่ยไปดูว่าเรื่องแบบนี้นี่คือตัวอย่างเล็กๆนะ
อืม
เอาอย่างไม่กี่วันนี้ก็มีการ มีการว่าประกาศขึ้นค่าแรงงานพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ประกาศเลยว่าแรงงานขั้นต่ำต้องสูงเท่านี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ผูกพันกับเอกชน อ้าวก็เขาจ้างคนมาในกฎหมายเก่าแรงงานเก่า
ครับ
แล้วคุณเอานโยบายทางการเมืองคุณคุณขึ้นค่าแรงงานงานใหม่
อืม
คุณต้องปรับค่า ค่าที่คุณขึ้นไปเนี่ยให้กับให้กับผู้รับเหมาเนี่ยไม่ให้
ครับ
ไม่ให้ก็จมน้ำตาย
อืม
พวกนั้นก็ไปว่าอยู่ดีๆก็ขาดทุนมันก็ตอนเบียดกันมานี่ก็เรียกว่าสูสีอยู่แล้วมาเจออันนี้อีกก็จมน้ำ
อ่า
พอจมน้ำตายก็โอเค เนี่ย
ค่ารายเก่าเพื่ออุ้มชูรายใหม่
ก็แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นมากมากเลยเนี่ยไอ้ระบบแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็ ไอ้ลูกพ่อค้าใหญ่ ไอ้ก็จะส่งลูกเขาไปเรียนในโรงเรียน ที่เป็นไอ้ ชุดๆอย่างเงี้ยแต่เฉพาะกรณีที่ผมเห็นว่า เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงก็คือ มีนักกฎหมายมีผู้ศึกษาหนุ่มๆเด็กๆบอกว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยหรือว่าศาลสถิตยุติธรรมเนี่ย ไม่ควรเอาท่านผู้พิพากษาเนี่ยไปเข้าโรงเรียนกับใครเลยเพราะท่านต้องรักษาความเป็นธรรม
อืม อืม
ท่านต้องมีจิตใจที่เที่ยงธรรมกับอยู่กับตัวกฎหมายอยู่กับหลักมนุษยธรรม เอาท่านไปอยู่กับไปรู้จักคนนี้คนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ศาลเนี่ย โอกาสที่ศาลจะเสื่อมเสียเนี่ยเยอะมากเพราะศาลก็คือมนุษย์นะ
อืม ครับ
ถ้าเราเคยไปกินกับเขาเที่ยวเขาเฮฮากันชอบพอกัน เราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันยิ่งเป็นคนไทยวัฒนศาสนาพุทธด้วยมันยิ่งหนักเข้าไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวเนี่ยผมว่าเป็นความเคลื่อนไหวต้องขอบคุณผู้พิพากษารุ่นใหม่หนุ่มๆสาวๆเนี่ย
อืม
ที่มีความรู้สึกว่า มันไม่เป็นธรรมมันทำให้กระบวนให้ให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันล้มเหลว
อืม
มันถูกคอรหาได้ง่าย
ครับ
เราจะเห็นว่าทุกวันเนี่ย ในอดีตเนี่ยตอนผมเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะผู้พิพากษาถูกผู้พิพากษาถูกให้ออกจากราชการนะ
อืม
แต่สมัยเนี่ยจะมีเยอะมาก
อืม
นะให้ประกันแบบเอ่อมีเรียบรมเอ่อรับรองความใน
ครับ
หรืออะไรอะไรต่างๆเนี่ยจะมีเรื่องผู้พิพากษาระดับสูงเนี่ยถูกออกจากราชการบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นหรือเราจะเห็นว่าเอ่อไอ้กรมอัยการเนี่ยสูงสุดอัยการเนี่ย
อืม
ไปปล่อยคดีนู้นคดีนี้แบบมีเงื่อนงำใช่ไหม
อืม
แล้วก็ต้องออกไปกันแล้วออกไปแล้วก็โดนปปชตามล่อตามหลังเนี่ย เราก็เห็นเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมันมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะตัวท่านเหล่านั้นนะ
อืม ครับ
มันเกิดเพราะตัวท่านเหล่านั้นเข้าไปอยู่ในหลักสูตรอีกหลายหลายหลักสูตรบางคนก็เรียนตั้งห้าหกหลักสูตร
อืม
แล้วคุณก็คิดดูสิที่เป็นข่าวเนี่ย
อืม
คนที่เข้าไปอยู่ในหลักสูตรห้าหกหลักสูตรเนี่ยส่วนใหญ่ออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นข่าวละเป็นข่าวว่าไป
อืม
ไปจัดแจงเงินทองไม่ถูกต้องอะไรต่ออะไรก็เป็นคดีความกันไปเยอะแยะ
อืม
เพราะนั้นผมบอกว่า ยังก็มีเรื่องหลักสูตรอะไรที่ของพระปิ่นเกล้าเงี้ยก็เหมือนกัน
อืม
ก็เอาคนไปดองในนั้นหมดรู้จักสภารู้จักใครต่อใครหมดก็ไปเรียนกันหมดเป็นกลุ่มแล้วคนเหล่านี้พ่อค้านักธุรกิจเหล่านี้ก็จะไปทุกกลุ่มทุกสถาบันเลย
ไปเรียนไปเรียนทุกสถาบัน
เพื่อหาความ ใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจ
อืม ก็ที่เจอมาพี่ไอ้ไอ้คนนี้ไอ้นี่เพื่อนร่วมรุ่นเอาพี่พี่หน้าตาแม่งคนละรุ่นทำไมไปเรียนรุ่นเดียวกันอ๋อเรียนในหลักสูตรเนี่ยหลักสูตรเนี่ยนี่มีอันนึงอ่ะที่ผมเจอนะตำรวจ อัยการ
อืม
ศาล แม่งเรียนอยู่ห้องเดียวกันเนี่ย
ใช่
เอ้ยไม่ชิบหายประเทศเราไม่ชิบหายตอนนี้ตอนไหนวะเนี่ยฮะ
ก็นี่ไง
อืม
ผมบอกมาว่า ไอ้สิ่งเนี้ยเราดูเหมือนดีนะ
ครับ
แต่สิ่งที่ผลลัพธ์ออกมานั้นคือความไม่ดีทั้งหลายแหละ
อืม
เพราะว่าการคานกันเนี่ยมันถึงจะทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเนี่ยอยู่ได้แต่การสมยอมเนี่ย
อืม อืม
การสมยอมกันเนี่ยมันก็ลำบากอยู่แล้วนะแต่การร่วมมือกันเนี่ยเพื่อจะให้เกิด
อืม อืม
เอ่อโภคทรัพย์เนี่ย
อืม
อันนี้มันเป็นอันตรายทั้งหมดเลย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกว่าโอ้โหถ้าเราอยู่กันอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นจริงอ่ะ คือประเทศเราก็เจ๊งไปเรื่อยๆไงความยากจนเพิ่มพูนทวีขึ้นข้าราชการชั้นผู้น้อยก็แย่ลง นะข้าราชการชั้นผู้น้อยก็แย่ลงข้าราชการที่มีอำนาจก็จะมีเฉพาะกลุ่ม เรียกว่า จากพี่ถึงน้องจากพ่อถึงลูกก็เติบโตไปเป็นรุ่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 นไปก็กลายเป็นกลุ่มผู้ปกครองหรืออาจจะเป็น
อืม
ถ้าเป็นจีนสมัย ก่อนที่เหมาจะเอ่อตอนสมัยยุคซุนยัตเซนยึดอำนาจจากกษัตริย์มาได้เขาก็ตั้งขณะนั้นราชวงศ์ไม่มีแล้วจีนไม่มีราชวงศ์ละเพราะ
ครับ ครับ
ราชวงศ์เจ๊งไปละแต่มีกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มหนึ่งหากินกับกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่ง
อืม อืม
ก็ทำมาหากินกันเขาเรียกว่าราชวงศ์แมนดาริน
ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นเชื้อพระวงศ์นะเป็นคนธรรมดา ซึ่งมีอำนาจในประเทศจีนในยุคนั้นน่ะ
อืม
แล้วก็ โกงบ้านกินเมืองโกงประชาชนฉ้อราษฎร์บังหลวงกันจนจนเรียกว่าเป็นกลุ่มก้อน ก็เรียกว่าราชวงศ์แมนดาริน
อืม
หลังจากนั้นเหมาเจ๋อตุงขึ้นมาก็มากวาดไอ้พวกเจียงไคเชกกับราชวงศ์แมนดารินฮุนยัตเซนเนี่ยหายไป
อืม
ก็กลายเป็นกลุ่มชาวนากลุ่มชาวไร่แรงงานขึ้นมาเป็นเหมาเจ๋อตุงมา
อืม
ประเทศเขาก็เติบโตมาจนวันนี้กลายเป็นไม่รู้ว่าใครเป็นหนึ่งกันแน่ระหว่าง อเมริกันกับจีนแต่ถ้าถามว่าเศรษฐกิจ นวัตกรรมวันนี้ใครเป็นที่หนึ่งจีนเป็นที่หนึ่งไปแล้ว
ครับ
เหลืออย่างเดียวที่จะไม่เป็นที่หนึ่งคือการรบกันด้วยแสนยานุภาพทางอาวุธเท่านั้นเอง
อืม
แต่ด้านการเป็นเจ้าลงเจ้าหนี้ไม่ต้องพูดถึงละจีนเป็นต่อเยอะแยะไปหมดนะจากการที่ทำลายและราชวงศ์แมนดารินเนี่ยไปไหนรู้ไหม
ครับ
หอบเสื่อผืนหมอนไปขึ้นเรือตะเภามาขึ้นที่บางปะกง
ไปอยู่ไต้หวัน อ๋อมาบอก
เจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีน
อืม อืม
มาขึ้นฝั่งแถวนี้ไง
อืม
แล้วก็มายึดครองอยู่ตามริมริมปากแม่น้ำทั้งหมด
อืม
แล้วก็ตั้งโรงสี ตั้งโรงไม้ จากนั้นก็มาเป็นนายธนาคาร เป็นนายอากรบ่อนเบี้ยแล้วก็จำเริญมาจนกลายเป็นมหาเศรษฐีอัครมหาเศรษฐีอยู่บนแผ่นดินนี้ไง
อืม
นะเพราะนั้นถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์กันยาวๆเราเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์กันเยอะๆหน่อย เราก็จะรู้ว่า ความตกต่ำของประเทศไทยเนี่ยหลังจากที่มีการเป็นประชาธิปไตยมาเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ประชาธิปไตยของคนทั้งหมด
ครับ
มันเป็นประชาธิปไตยของคนกลุ่มเดียวเท่านั้นเอง
อืม มาฟังพี่ประเดี๋ยวนี้ถ้าผมเปิดสำนักงานทนายความนะผมจะต้องไปเรียนหลักสูตรนี้นะไปรู้จักอะไรนะประธานศาลฎีกาไปรู้จักผบตร
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไปรู้จัก
ที่กรมตำรวจ
อัยการสูงสุด
ลองอ่าเพื่อจะ
โอ้ยผมจะว่าความแพ้ใครวะเนี่ยฮะถึงแพ้ก็อยากจะจับประหารก็เหลือตลอดชีวิตก็ยังดีนะ
ก็ เอา
เออ
ถ้าคุณรู้ความลับ
อืม
นะ หรือรู้กลไกการที่จริงของงบประมาณล่วงหน้า
อืม
คุณรู้ว่า เออเส้นทางไหนจะเกิดก่อนมันเกิดสักสามปีห้าปี
อืม
คุณก็ซื้อที่ดักทางได้แล้วไม่ต้องเอาอะไรมากเลย
อืม
ท่านอธิบดีกรมทางที่เป็นเพื่อนผมไปนั่งกินนอนกันอยู่ที่ตอนที่เราไปสัมมนาร่วมกันไปนอนอยู่ต่างประเทศร่วมกันเกิดเขาจัดให้อยู่โต๊ะเดียวกันกลุ่มเดียวกันอีก
อืม
เขาบอกว่า เนี่ย เราจะต้องมีถนนสายนี้นะจากนี่ไปถึงนี่นะ
อืม
ตอนนี้กำลังเป็นแปลนอยู่
ครับ
ผมก็บอกเออผมก็ฟังเฉยๆผมก็ทำนิ่งๆไม่รู้เลย มันจะความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับโอ้ยเป็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
ผมก็บอกลูกน้องเลยไปดูที่สองข้างทางมีอะไรมั่ง ไปซื้อไว้ซะ
อืม
ไปซื้อไว้ซะ
อืม
อ้าวพอผมกำลังซื้อเสร็จจัดเสร็จท่านอธิบดีคนใหม่มาบอกเอ้ยไม่เอาอันนี้ไม่เอาละเอา ผมก็ต้องบอกท่านอธิบดีครับเอาไว้เถอะ
อืม
ช่วยอยู่ตรงนี้เถอะนะแล้วก็ อะไรก็อะไรก็วางกันไปนะสิ่งที่ส่งมาด้วยก็เอาไปไวน์ขวดนี้นะฮะ
อืม อืม
มีมีอยู่แค่แปดสิบขวดในโลกนะผมเอิญได้มาหนึ่งขวด
อืม
ผมจะกินเองผมก็โอ้โหบุญหนาไม่ถึง
อืม อืม
บุญบารมีไม่มี
อืม
มันต้องเป็นคนที่มีบุญบารมีแบบท่านเนี่ยท่านท่านมาร์คท่านอธิมาร์คเนี่ยนะก็เลยเอามาฝากท่านครับ
<laughs>
บังเอิญ มีมีนาฬิกาสวยอยู่เรือนหนึ่งผมไปซูริกมาเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม อืม อืม
เหมาะกับ เหมาะกับเอ่อภรรยาท่านเลยนะ
อืม
เนี่ยก็ฝากกราบคารวะท่านด้วยนะอ่าถนนนี้จะไปไหนก็มันก็วิ่งอยู่ในที่ผมเลย
อืม
เป็นอย่างนี้ แล้วก็พัฒนามาอีก
อืม
จากนั้นมีที่ไม่พอนะ
ครับ
ออกกฎหมายอีกว่าถ้ามีต้นไม้ ต้องจ่ายค่าต้นไม้ด้วย
อืม
เพราะเป็นสวนเราเอาที่ดินเข้ามาแต่สวนแล้วเขาล่ะจะไปตัดทิ้งเขาปลูกเขาลงทุนไว้เยอะเพราะนั้นจ่ายค่าต้นไม้ด้วยอ้าว
อืม อืม อืมโอ้โห
ใช่ไหมพอจ่ายต้นไม้ด้วยผมก็ได้ที่ดินมาผมรู้ว่าเดี๋ยวหลวงมาแน่ผมก็เอาเฮ้ยเอามา
ปลูกต้นไม้ไปใหญ่เลยลงไงเลย
เอามะม่วงไปลงเอามะม่วงเอาเอาไปลงไว้ไปลงไปลงไปลง แทนที่ดินผมซื้อมาผมก็ได้ราคาอยู่แล้วตอนหลวงหลวงจะซื้อ
เออ
ผมยังได้ค่าต้นไม้อีก
อืม
โอ้โห
มีค่าถมสระได้ไหมพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าการสร้างถนนแต่ละถนนในเมืองไทยเนี่ยไม่ว่ามอเตอร์เวย์ เอ่อ ไปโคราช
ครับ
มอเตอร์เวย์ไปกาญจนบุรี
ครับ
เวนคืนไม่จบ
อืม
เพราะอะไรฮะ เพราะคนที่อยู่ที่เขาไปเวนคืนที่ดินเนี่ย เป็นลูกน้องของเจ้าของที่ดินแต่เขาซื้อในนามคนอื่น
อืม อืม
นะฮะ ก็ พอไปเวนคืนก็ติดต้องไปฟ้องศาลฟ้องศาลก็มันก็ช้าเนี่ย
อืม
กว่าศาลจะตัดสินได้กว่าศาลจะลงมือลงไม้ได้กลายเป็นว่า ราชการจ้างผมแต่ไม่สามารถส่งมอบที่ดินให้ผมได้
อืม อืม
อ้าวสัญญากันสามปีปีครึ่งคุณยังทำไม่ได้คุณก็ต้องต่อสัญญาให้ผม
อืม
แต่ตอนที่เราไปประมูลเนี่ย
อืม
เราไม่ได้บอกว่าต้องให้เขาบอกให้เสร็จในสามปี
อืม
คุณก็กลัวแต่ผมรู้กับเจ้าของงานเนี่ยผมรู้กับคนมีอำนาจเลยเฮ้ยเป็นคืนไม่ได้ห้าปีก็ได้ผมก็เอา
เออ อืม
ห้าปีก็ได้ผมก็ประมูลต่ำดิผมไม่กลัวค่าปรับแล้วเนี่ย
อืม อ่าครับ
ใช่ไหมผมก็ต้องได้ไอ้คนที่กลัวค่าปรับก็ทิ้งโอ้ยไม่ได้เว้ยเพราะสู้งานไม่ได้แต่ผมรู้ว่า นอกจากนั้นเนี่ยผมยังได้ค่าเค้กนะ
อืม
ส่งงานให้ไม่ทันทำให้ผมล่าช้าเสียเวลาฝ่ายพลเรือนก็ฟ้องได้อีก
อืม
ก็คุณเห็นไหมว่า เอาเอาง่ายๆเลยใจกลางอำนาจของประเทศณวันนี้เลยใจกลางอำนาจคือสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
วันนี้รับมอบไม่ได้
อืม
แล้วผู้รับเหมายังได้ค่าตอบแทนอีกมหาศาลเลยจากราคาในการก่อสร้างเนี่ย
อืม
รัฐต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้กับบริษัทรับเหมาเป็นหลายๆพันล้านเลย อันนี้คือการบริโภคที่สมบูรณ์แบบที่สุดคอร์รัปชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดภายใต้อำนาจสูงสุดของประเทศไทยคือรัฐสภาแห่งประเทศไทย
อืม อันนี้เข้าใจครับว่าทำไมสภาเราเนี่ยถึงสร้างแล้วแพงสุดในโลกสร้างเสร็จนะครับยังต้องถูกผู้รับเหมาฟ้องอีก
เนี่ย
เพราะส่งมอบพื้นที่ไม่ทัน
เนี่ยเออ
แล้วก็ขยายเวลาไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็อะไรราคาวัสดุขึ้นแล้วขึ้นโอ้เอามาคิดคำนวณไปหมด นี่สภาเราตอนแรกวางไว้เท่าไหร่กี่หมื่นล้านนะพี่
นิดเดียว
เออตอนนี้ล่อไปสองหมื่นกว่าล้าน
ของไม่ไม่จบ
ยังไม่จบอีกแล้วจะต่อเติมอีกนะนี่จะรอไม่ทันอะไรจะซ่อมบำรุงอีกแล้ว
ยังไม่การรับงานด้วย ก็โอเคไง
อืม
ก็เหมือนเนี่ยไอ้มอเตอร์เวย์ไปกาญจนบุรีเนี่ย
เออ
สร้างเสร็จแล้วรอรอสร้างไอ้ที่ rest area รอสร้างด่านเก็บรอด้านหมดสองปีพอหมดสองปีเนี่ย บริษัทรับเหมาเขาหมด เขารับผิดชอบแค่สองปีหลังจากถนนสั้นเมื่อรับมอบงานเนี่ย
อืม
ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
เขารับมอบในช่วงเวลาคือยี่สิบสี่เดือน
อืม
แต่พอคุณปิดถนนมอเตอร์รอสร้างไม่ให้ได้ใช้พอเปิดใช้มันก็เลยสองปี
ถนนพังไม่ต้องรับผิดชอบ
ถ้าซ่อมต้องจ้างเขาอีกละ
โอ้โห
ต้องจ้างเขา
เห็นไหมครับ
นี่คือเหตุผลชัดๆไง
อืม
การมีผู้รับเหมาอยู่ในรัฐสภาการที่มีผู้รับเหมาเป็นพรรคการเมืองการที่มีผู้รับเหมา เป็น เสนาบดีเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้คำว่าบอดีเนี่ย
อืม
มันเป็น ไม่ดี
เสนาบดี
อืมบอดี
แม่
ความจริงบอก็ไม่มีบอ
เลี้ยว อืม
ถ้าบอดีก็ใหญ่โตแต่ถ้าใส่สเอตัวบอดีมันก็แปลว่าไม่ดี
เนี่ยประเทศเราเห็นไหมฟังวันนี้นะวันนี้ไอ้หลักสูตรเหล่านี้ ผมอยากให้ยกเลิกแล้วก็สนับสนุนมากเลยว่าท่านผู้พิพากษาที่ออกมานะ
อืม
จริงสังคมผู้พิพากษาผมในสมัยเด็กเขาไม่ติดต่อใครนะพี่เบอร์โทรบ้านก็ไม่ให้ไม่คุยอะไรเลยนะ
โอ้ยสมัยผมเด็กๆนี่สมัยผมเด็กๆนี่ตีกอล์ฟไม่ได้
อืม
ไปกินหาเล่าเริงอะไรก็ไม่ได้ต้องเป็นคนสมถะอยู่กับบ้านอยู่กับช่อง
อืม
นะไม่ไม่มาล่าล่าล่าเริงแบบทุกวันนี้แหละ
นี่ล่าสุดเพิ่งไปเจอ
นะแต่ก็ผมก็ชอบนะที่มีอย่างน้อยก็มีความคิดริเริ่มแล้วที่จะทำให้ความถูกต้องมันกลับมา
อืม
นะที่จะให้คือหลักสูตรต่างๆไม่มีความจำเป็นจะต้องมีเลย
จะเรียนไปทำไมกันก็ไม่รู้
เพราะว่า เขาสร้างมาเพื่อให้ค้านกันครับเพื่อไม่ให้มาปรองดอง หรือว่าสร้าง สามัคคีร่วมร่วมค้ากันร่วมค้าร่วมกินร่วมบริโภคเนี่ยนะไม่มีนะแล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นไหม
อืม
ไอการรับเหมาต่างๆก็ห้ามต่างชาติเข้ามา
อืม
ถ้าต่างชาติเข้ามาจะเกินเปรียบเทียบว่าไอ้ตึกหลังเนี้ยถ้าจีนสร้างเสร็จในกี่วันราคาเท่าไหร่
อืม
วันนี้ก็ไปเออผู้รับเหมาในสภาเราก็โอ้เขียนโครงสร้าง ต้องเพื่อการส่งเสริมการเจริญเติบโตของประเทศมันต้องมาให้ผู้รับต่างชาติเนี่ยเข้ามาเข้ามาร่วมกับเรา
อืม
ถ้ามาได้ต้องเป็นสัตว์ร่วมค้าต้องมาร่วมกับกูเท่านั้นก็ผูกขาดการกินแทนที่จีนก็จะมาสร้างตึกถ้าสตงเนี่ยที่มันถล่มเนี่ยนะ
อืม อืม
ให้จีนสร้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ล่มอ่ะแล้วเสร็จไปนานแล้วด้วย รับรองว่าเสร็จไปนานแล้วด้วย
แล้วก็ดีด้วย
แล้วก็แข็งแรงแน่นอน
เพราะว่าเมืองจีนเนี่ยเวลาเขามาสร้างอะไรที่ประเทศไทยนะ เขามาในนามของรัฐวิสาหกิจโทษคือประหารครับ
อืม
ดังนั้นไอ้พวกข้าราชการดีๆเนี่ยที่มาทำงานในประเทศไทยแล้วตรงไปตรงมาบางทีไม่ค่อยได้งาน ก็มีแต่ไอ้พวกรัฐวิสาหกิจเฮงซวยเนี่ย
คือต้องเลิกให้หมด
อืม
นะแต่พอจะเลิกไปก็ไปเจออะไร กระบวนการค้านหน้าจอ
อืม
นะมันก็คือพวกนี้ก็ไปจ้างไปวานไอ้ช่วยค้านหน่อยค้านหน่อยค้านหน่อยรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องผูกขาผูกแขนตัวเองไป นะแล้วก็เปิดทางให้พวกนี้ก็กลายเป็น
อืม
วันนี้ก็ไม่ร่างกันแล้วเครื่องบิน first class ไม่เอาแล้วรถส่วนเครื่องบินส่วนตัวเลย นะ
อืม
ส่วนตัวรวยมากไปอีกสร้างแม่สนามบินของตัวเองเลย
<laughs>
<laughs> เอาสิวะ
โอ้โห
อ่าอ่าสร้างสนามบินเลยเอาสนามบินไม่สนุกเว้ยหนังกอล์ฟด้วยเอาเอาคอกม้าอีกโอ้โห
อืม โอ้โห
มันก็เกิดเทอะไปใหญ่
โอ้ นี่เศรษฐีประเทศไทยนี่ ไม่ธรรมดานะพี่นะจะมีกี่คนในโลกนี้ที่มีบ้านพร้อมสนามกอล์ฟในบ้านสนามเครื่องบิน <laughs> สนามม้า
ผมว่าหนึ่งในโลกนะ
อ่ะคนเดียวเหรอพี่เศรษฐีซาอุสู้ไม่ได้เหรอเห็นนี่นี่เศรษฐีเศรษฐีดูไบนี่เลี้ยงสิงโตในบ้านเลยนะ
ไม่มี ก็ไม่มีสนามบินของตัวเองอ่ะ
เหรอ
เออ
อืม
ไม่มีนะ
แล้วมันรวยขนาดนี้เราใครวะเนี่ย
ไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้
<laughs> จำชื่อไม่ได้อะ เดี๋ยวเขาก็
<laughs> รู้หมดในจอเนี่ยรู้ทุกคนนอกจากผมเกิดมา
อืม อืมผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยววันหลังถ้ามีจะขอถ้าเราไปเที่ยวบ้านเขาเราก็ตีกอล์ฟฟรี
แล้วคุณคิดดูดิ
อืม
ถ้าคนคนนี้
อืม
มาเป็นนายกรัฐมนตรีกันเนี่ยโอ้ฟ้า
เราจะมีสนามกอล์ฟไปทั้งบ้านทั้งเมืองป่ะ
ก็ออกกฎหมายให้ไปตีได้เฉพาะสนามกอล์ฟสนามเดียวเลย
<laughs> อ่า
เออตายแล้ว
อืม อ่า
ตายแน่นอน
เอ้ยพี่พูดอย่างนี้ไปถูกพี่พี่ก็แอบไปเรียนมาผมรู้มามีข่าวสารรายงานพี่แอบไปเรียนมาพี่เป็นทานรุ่นหรือเปล่า
ใคร ไม่มีผมไม่เคยเรียนผมเคยไปเรียนที่เดียว หลักสูตรสุขภาพไปเพราะขัดเพื่อนไม่ได้
<laughs> แล้วในนั้นมีคนไปเรียนนี่สุขภาพดี
นะ เยอะแยะก็มีโอ้โหมีท่านนายกองค์การมาเยอะแยะไปหมดแหละ
ก็มารู้จักกันเพราะหลักสูตรสุขภาพ
ก็มีหมดก็แต่ก็ไม่ค่อยรู้จักกันมากมายก็เป็นสุขภาพแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ้กฎหมายกฎหมายอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ได้ connection มานะ
อืม
มันก็ได้ประโยชน์แบบที่ผมอธิบายไว้อะมันก็ได้ แวดวง ใช่ไหม
แต่พี่ไม่ไปเรียนนะ รู้ว่าขาเรียนอย่างเดียวนะแต่ว่ารู้ว่ามีหลายคนมาเรียนเพราะอยากจะเจอพญาไม้
ไม่รู้ เอาเอาเพราะผมไปด้วยความจำเป็นจริงๆนะจำเป็นจริงๆเลยเพราะผมเนี่ยแอนตี้หมดครั้งหนึ่งเนี่ย
<laughs>
เออพี่มงเนี่ยมงคลอมพรพิสิทธิ์ผู้จัดการสูงสุดสูงสุดเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าเด็ดไปไหมไปเรียนไหม
อืม
ผมก็บอกพี่ผมไม่ไปพี่ ผมไม่ไปก็ถามทำไมอะบอก แล้วผมจะเขียนหนังสือไงถ้าผมไปรู้จักคนระดับอธิบดีทุกกระทรวงอยู่ในที่เดียวกัน
อืม
แล้วผมต้องมาพูดถึงเขาในทางเป็นในมุมลบ
อืม
มันก็กลายเป็นผมเป็นคนไม่น่าคบคบไม่ได้
อืม
นะมันก็แย่เลยครับเพราะฉะนั้นผมก็หลีกเลี่ยง ที่จะไปเรียนอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ไปเลยก็คืองานแต่งงานว่างานแต่งงานเนี่ยก็เหมือนสมาคมเหมือนกัน
อืม อืม
ก็จะมีคนมากหลายอาชีพไปไปรวมกลุ่มกัน
อืม
มันก็จะแนะนำกันไปแนะนำกันมามันก็กลายเป็นว่าอึดอัดอีกเราทำสิ่งที่เรา อยากแสดงออกไปไม่ได้มันติดเพื่อนติดฝูงเราก็ไม่ใช่คนที่
อืม
เราก็ไม่อยากเป็นคนที่ไม่กล้าคบหาสมาคมนะแต่เราก็ต้องสมาคมให้น้อยที่สุดภาษาไทยถึงมีคำว่าคบหา สมาคม
อืม
คบค้าสมาคบหาสมาคมนะครับ
อืม
คบค้าสมาคมนะครับ
อันนี้คนละสมาคมกันใช่ไหม
คือคบหาเนี่ยหมายว่าเราไม่มีภาระต่อกันเราก็เจอกันเป็นคนอ้าวเราไปอยู่คุณกับผมไปอยู่อเมริกาด้วยกันคุณมาจากเอ่ออ่างทองผมมาจากอยุธยาเอาไหมนะอ้าวแล้วก็คบหากันเพราะเราไปอยู่ในต่างแดนด้วยกัน
อ่า อ่า อืม อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็คบหาแต่ว่าผมดูดูแล้วไม่น่าคบแล้วมันอย่างนี้มันก็คือไม่สมาคม
อืม ครับอืม
แค่คบคบหาอย่างเดียวแต่ไม่สมาคมก็ไม่สุงสิงกัน
อืม ครับ
แต่ถ้ามันเอ้ยนิสัยใจคอไปในนิสัยใจคอดีกันไม่มีใครเอาเปรียบใครไว้มันก็สมาคมกินเหล้าเมายากันอย่างนี้มันก็ไม่ยิงกันไง
อืม
ไอ้ที่มันที่มันกินเหล้าเมาเสร็จแล้วยิงกันเนี่ยเพราะมันไม่ควรจะคบหากันแต่เสือกสมาคมกันมันก็คนละทิศคนละทางพอไปเจอน้ำเมาด้วยมันก็ยิงกัน
อืม อืม อืม
เพราะนั้นภาษาไทยในวิเศษที่สุดนะคบหาสมาคม
อืม
แล้วอันนี้ก็คบค้าสมาคมอะ
อืม
คบมาเพื่อทำผลประโยชน์ด้วยการค้าขายกันไปนี่ก็คบค้าไง
อืม
แต่ถ้ามันคบค้ากันติดใจติดอกติดใจมันก็กลายเป็นสมาคมก็คบกันเลยกับการคบค้าละกลายเป็น
อืม
ฝากผีฝากไข้ละนะ
อืม
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นของเราก็มีคำว่าเฉลียวฉลาด
อืม
ทำไมทำไมทำไมต้องมีคำว่าทั้งเฉลียวและฉลาดวะ
ครับ
ฉลาดเนี่ยมันมันก็เหมาะในการเอามาแก้ปัญหามีปัญหาเข้ามาเราฉลาดเราแก้ไขได้
อืม
แต่เฉลียวเนี่ยมันทำให้เราไม่มีปัญหาไงมันมันไม่มันเฉลียวใจก่อนไง
อืม อืม
เอ้ยเขามาบอกว่า มี เงิน จาก เศรษฐีต่างประเทศ
อืม
แต่เขาไม่สามารถจะเอามาขึ้นมาได้ เขาขอโอนเข้ามาเมืองไทยถ้าเรารู้จักได้แบงก์โอนเข้ามาได้ไหมเท่านี้เท่านี้เท่านั้น
อืม
อันเนี้ยเราฟังแล้วก็ ความฉลาดเนี่ยทำให้เราอยากได้เงิน
อืม
แต่เอ๊ะมันง่ายอย่างนี้มันจะมันจะใช่หรือวะ
เออ
คือเฉลียว
ครับ
เพราะนั้นคนไทยเนี่ยโบราณก็ถึงให้ว่าเฉลียวกับฉลาด
อืม
เฉลียวมาก่อนฉลาดมาหลัง
อืม
ให้เฉลียวก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ถูกอันนี้มันดีเกินไป
อืม อืม
มันง่ายเกินไป หรือไม่เอ้ย เออคุณมาคุณเดินมาเนี่ยทองคุณโต นี่ทองคุณป่ะครับเนี่ยสิบบาทเนี่ยสิบบาทวันนี้ห้าหมื่นก็ห้าแสน
อืม อืม
อ้าวว่าไม่ใช่ของผม อ้าวแล้วของใครครับเนี่ย เอางี้แล้วกันเราแบ่งคนละครึ่งแล้วกัน
อืม
นะเอ่อแบ่งคนละครึ่งแล้วกัน
อืมผมเอาผมเอาเงิน
เอ่อเอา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 มาให้ผมสองสองห้าแล้วผมยกมาเอาแม่ผมไม่เอาสองแสนห้าผมเอาแค่สองแสนพอ
เออ
เอาราคามันสองสองแสนห้าแล้วคุณเอาสองแสนเหรอ ก็ผมไม่มีเวลาแต่คุณมาร์กจะเป็นคนไปขึ้นเงินเนี่ยคุณมาร์กก็เอาไปสามแสนผมเอาสองแล้วกัน
อืม
มาร์กบอกเอางี้แล้วกันพระเดชเอาไปแสนก่อนได้ไหมได้มาถ้าผมได้หมดผมได้อีกแสนตามหลังแต่เอาไปแสนหนึ่งก่อน
อืม
โอ้ยผม ไม่มีเวลาเอาเอามามาก็ต้องให้ผมแสนหนึ่งแล้วเอาในการเอาเป็นไอ้ทองนั้นไปขึ้นไปขาย
ได้คุก
ปลอม
ได้คุก
ปลอม
เสียตังค์หนึ่งแสนได้คุกอีกครับ
<laughs> นี่แหละเนี่ยฉลาดเฉลียวนี่มันมีคำตรงนี้
ก็คือคน เออไอ้โทพี่ไปตอนในโต๊ะกินข้าวเราเนี่ยนะก็มีคนฉลาด นะว่าเงินมันหาง่ายไงแล้วก็มีคนไม่ยอมเฉลียวเนี่ยผมเตือนเนี่ยก็ไม่ฟังเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเตรียมตัวขึ้นศาลเนี่ยเลยรับประกันได้นะ
เหรอ
เอาโทก็ไปหลอกลวงชาวบ้านเขาถ้าเกิดคดีเป็นคดีเรื่องเป็นเรื่องราวเนี่ยให้ดูนะเขาสืบพยานนี่ถึงแน่
อืม
ไอ้ที่ไปอย่าเห็นแก่ เงินเล็กน้อยไม่มีใครโง่หรอกไอ้พวกที่คิดว่าตัวเองฉลาดคนอื่นไอ้พวกนี้โง่มาก ไม่มีเงินไหนหาได้ง่ายเลยตลอดทั้งชีวิตผมยังไม่เคยได้เงินง่ายๆเลยนะเลือดตากระเด็นแทบทุกเรื่องอะไรอยู่ดีมีคนมาเสนอทำนี่ดิโอ้เงินเข้ามาทุกเดือนเลยดูในโชว์บัญชีเนี่ยไอ้พวกนี้นะ
เออ โอ้ไม่มีหรอกไอ้ที่มันง่ายเนี่ยไม่ใช่
เออ
ไอ้ที่ง่ายนี่คือต้มตุ๋นไว้ก่อนเลย นะเพราะคิดดีเลยพ่อแม่ให้เงินเราก็ยังคิดแล้วคิดอีก
เออ
และไอ้คนที่ไม่ใช่พ่อแม่มันจะง่ายขนาดนั้นได้ไงใช่ไหม เนี่ย